เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคำว่าหนี้เนี่ยเอ่อฟังแล้วบางคนรู้สึกใจสั่นเลย เหมือนแบกอะไรหนักๆไว้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นภาระใหญ่หลวง
แต่กับอีกหลายๆคนนะครับหนี้กลับกลายเป็นเหมือนเครื่องมือชั้นดีเลย ที่พาเขาไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความมั่งคั่งได้
อืม มันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่จริง
อะไรคือเส้นแบ่งนั้นกันแน่ครับ ระหว่างหนี้ที่แบบดึงเราลงเหว กับหนี้ที่เป็นบันไดให้เราปีนขึ้นไปได้
ๆ น่าสนใจมากค่ะ
วันนี้เราลองมาเจาะลึกเรื่องหนี้กันในมุมที่อาจจะสวนทางกับที่เคยได้ยินมาหน่อยนะครับ
ลองเปลี่ยนมุมมองกันดูเนาะ
ใช่ครับ ลองมองว่าถ้าเราเข้าใจมันจริง ๆ เนี่ยหนี้อาจจะไม่ใช่กำแพงขวางเรานะ
แต่อาจจะเป็นอย่างอื่น
อาจจะเป็นเหมือนสะพานเลยครับ ที่ช่วยให้เราข้ามไปสู่อนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นได้ เร็วขึ้นด้วยซ้ำ
อือหือ น่าสนใจค่ะ
คือปกติเวลาพูดถึงหนี้นะครับ ภาพจำที่คนส่วนใหญ่มี มันมักจะมาแนวลบๆหน่อย
ใช่ค่ะ นึกถึงความอึดอัด กดดัน
กองเอกสารทวงหนี้โทรศัพท์ตามอะไรแบบนั้น ความกังวลว่าจะหาเงินจากไหนมาจ่ายคืน
ซึ่งเปิ้งไม่แปลกนะคะ เพราะประสบการณ์ส่วนใหญ่หรือเรื่องที่เล่าๆต่อกันมา มันมักจะเน้นไปที่ปัญหา
ปัญหาจากหนี้ที่ไม่ดีหนี้ที่ไม่ก่อประโยชน์ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นเนี้ยน่าสนใจนะ เพราะมันสะท้อนว่าสังคมมักจะฉายภาพหนี้แค่ด้านเดียว
ด้านร้ายๆ
ใช่ค่ะ คือด้านที่เป็นหนี้เสียหรือที่เรียกว่า bad debt อะค่ะ
หนี้เสียมันเป็นยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหม
ก็คือหนี้ประเภทที่เกิดจากการเอาเงินไปใช้กับสิ่งที่เอ่อไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรเพิ่มในระยะยาวเลย
อ๋อ
หรือที่แย่กว่านั้นคือ มูลค่ามันเสื่อมลงเร็วมาก
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น กู้เงินซื้อของฟุ่มเฟือยตามกระแส กู้ไปเที่ยวต่างประเทศ กลับมาก็ต้องผ่อนยาว
หรือใช้บัตรเครดิตรูดปืดปืดปืดจนเต็มวงเงิน
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ หนี้แบบเนี้ยมันเหมือนสมอเรือเลยนะคะ คอยถ่วงเราดึงเราให้จมลงเรื่อยๆ
ฟังแล้วรู้สึกหนักเลยครับ
แต่จริงๆ แล้วนะคะ มันมีอีกด้านหนึ่งของเหรียญ
อืม
ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป หรือบางทีอาจจะไม่เคยถูกสอนให้รู้จักเลยด้วยซ้ำ
อีกด้านที่ว่าคือ
ก็คือหนี้ที่ฉลาดหรือ good debt ค่ะ
หนี้ที่ฉลาด ชื่อน่าสนใจครับ
ค่ะหนี้ประเภทนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อการบริโภคที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ
อ้าว แล้วมีไว้ทำไมครับ
มันมีไว้เพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าในอนาคต
สร้าง
ใช่ค่ะ มันเลยไม่ใช่กำแพงไงคะ แต่มันทำหน้าที่เหมือนสะพาน
สะพาน เชื่อมไปไหนครับ
เชื่อมเราไปสู่เป้าหมายทางการเงิน ช่วยย่นระยะทางให้เราได้
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพเปรียบเทียบง่าย ๆนะคะ สมมุติมีคนคนหนึ่งฝันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆ เป็นของตัวเอง
ครับ ฝันยอดฮิตเลย
<laughs> ใช่ค่ะ แต่เขาเลือกวิธีค่อยๆ เก็บเงินสดไปเรื่อยๆ อาจจะต้องใช้เวลา ห้า ปี สิบ ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นเลย กว่าจะได้เงินก้อนนั้นมา
เหนื่อยเลยนะครับ รอเป็น สิบ ปี
แล้วระหว่างนั้นเป็นไงคะ โอกาสทางธุรกิจอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว คู่แข่งอาจจะเต็มไปหมด
จริงด้วยครับ ตลาดเปลี่ยนเร็วมาก
แต่ถ้ามีอีกคนหนึ่ง เขามีแผนธุรกิจที่ดีเลยนะ รัดกุมรู้ว่าต้องทำอะไร ศึกษาตลาดมาพร้อม
ครับ เตรียมตัวมาดี
แล้วเขาตัดสินใจใช้หนี้ที่ฉลาด ก็คือไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินมาเพื่อเริ่มต้นธุรกิจได้เลยทันที
อ๋อ ไม่ต้องรอเก็บเงินเอง
ใช่ค่ะ คนคนนี้ก็จะสามารถลงสนามแข่งได้เร็วกว่า มีโอกาสสร้างรายได้ สร้างแบรนด์ สร้างฐานลูกค้าได้ก่อนคนแรก
อันนี้คือการใช้หนี้เป็นสะพานหรือตัวเร่งที่ว่าสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการข้ามข้อจำกัดเรื่องเงินทุนเริ่มต้นไปเลย
แล้วที่สำคัญคือ
ที่สำคัญคือถ้ากิจการไปได้ดีนะคะ รายได้ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมากกว่าค่าผ่อนชำระคืนในแต่ละเดือนด้วยซ้ำ
เอ้า งั้นก็มีเงินเหลือสิครับ
ใช่ค่ะ เกิดกระแสเงินสดเป็นบวก แถมยังได้สินทรัพย์ที่เป็นรูปธรรม คือร้านกาแฟที่สร้างรายได้ต่อไปได้อีก แล้วมูลค่ามันก็อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย
โอ้โห นี่แหละคือแก่นของการมองหนี้ในมุมที่ต่างออกไปจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าปัญหาหลักๆ ที่ทำให้คนกลัวหนี้หรือใช้หนี้ผิดทาง มันไม่ได้อยู่ที่ตัวหนี้เองเสมอไป
ส่วนใหญ่มันมาจากวิธีคิดหรือ mindset ที่เรามีต่อหนี้มากกว่าค่ะ
วิธีคิดยังไงครับ
คือบางคนถูกสอนมาหรือเชื่อมาตลอดว่า การไม่มีหนี้คือดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด
ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ การไม่มีหนี้ก็สบายใจดี
ไม่ผิดค่ะ แต่การกลัวแบบเหมารวมไปหมดทุกอย่าง กลัวหนี้ทุกประเภทเนี่ย มันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ ในการเติบโตไปอย่างน่าเสียดายนะคะ
มันปิดประตูใส่โอกาสเพียงเพราะคำว่าหนี้คำเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือในทางกลับกันบางคนก็ใช้หนี้แบบเอ่อไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
แบบไหนครับ
คือกู้มาเพื่อบริโภคเป็นหลักเลย กู้มาซื้อของที่ไม่จำเป็นจริง ๆ หรือของที่มูลค่ามันลดลงเร็วมาก
เช่น เปลี่ยนมือถือใหม่ทุกปีทั้งที่เครื่องเก่ายังดีอยู่
ๆ ใช่ค่ะ หรือซื้อรถหรูเกินความจำเป็นเพื่อภาพลักษณ์ทางสังคม
อวดรวยว่างั้นเถอะ
การทำแบบเนี้ยมันเหมือนเราไปดึงเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนนะคะ พอความสุขชั่วคราวหมดไป ก็เหลือแต่ภาระที่ต้องตามจ่ายไปอีกนานแสนนาน
กลายเป็นหนี้เสียเต็มๆ
ดังนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ คือการปรับมุมมองของเราเอง
เปลี่ยนมุมมอง
ค่ะ ต้องเริ่มมองว่าหนี้ที่ฉลาดมันไม่ใช่ภาระนะ แต่มันคือเครื่องมือชนิดหนึ่ง
เครื่องมือ
ใช่ค่ะ หรือมองว่าเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งก็ได้ ที่เราต้องเรียนรู้วิธีใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ลงทุนผ่านหนี้
ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราสามารถเข้าถึงเงินก้อนหนึ่งได้จากการกู้ยืม แล้วเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไรสักอย่างที่มันสร้างผลตอบแทนกลับมาได้สูงกว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่าย
ครับ
แบบนั้นมันก็คือการลงทุนที่คุ้มค่าใช่ไหมคะ
อืม จริงด้วยครับ มีตัวอย่างที่ชัดๆ อีกไหมครับ เผื่อให้เห็นภาพมากขึ้น
มีค่ะ เช่น การลงทุนในการศึกษาหรือพัฒนาตัวเอง
กู้เรียนนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ สมมุติว่ามีคนตัดสินใจกู้เงินสักก้อน อาจจะ สามแสน บาท เพื่อไปลงเรียนคอร์สทักษะดิจิทัลที่ตลาดต้องการมาก ๆ ตอนนี้
เช่นพวก Data Science Digital Marketing อะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ พอเรียนจบเขามีทักษะใหม่ติดตัว สามารถเอาไปหางานใหม่ที่เงินเดือนสูงขึ้น หรือรับงานเสริมสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละหลายหมื่นบาท
ครับ
ในเวลาไม่นานเขาก็อาจจะคืนเงินกู้ได้หมดแล้ว สินทรัพย์ติดตัวเขาไปตลอด สร้างรายได้ให้เขาต่อไปได้เรื่อยๆ นี่คือการลงทุนในตัวเอง โดยใช้หนี้เป็นเครื่องมือช่วย
เห็นภาพเลยครับ หรืออีกตัวอย่างที่น่าจะคลาสสิกมาก
อสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ สมมติเราเจอคอนโดทำเลดี ราคาเหมาะสม เราก็กู้เงินธนาคารมาซื้อ แล้วปล่อยเช่า
ค่ะ
ถ้าคำนวณดูแล้ว ค่าเช่าที่ได้ต่อเดือน สมมติ หมื่นสองพัน บาท มันดันสูงกว่าค่างวดที่เราต้องผ่อนธนาคาร สมมติ หมื่น บาท
เท่ากับว่าเรามีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มเดือนละ สองพัน บาท
ใช่ครับ โดยที่เราแทบจะไม่ต้องควักเงินตัวเองเลย แถมในระยะยาว ราคาคอนโดก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นอีก
อันนี้คือตัวอย่างชัดๆ เลยค่ะของการใช้หนี้สร้างทรัพย์สินอย่างชาญฉลาด
แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก่อนจะก่อหนี้ต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า
ว่าหนี้ก้อนนี้มันมีศักยภาพที่จะสร้างรายได้ หรือสร้างมูลค่าเพิ่มกลับมาให้เราได้หรือเปล่า
มากน้อยแค่ไหน คุ้มกับดอกเบี้ยและความเสี่ยงไหม
ถูกต้องค่ะ ถ้าคำตอบคือใช่ ชัดเจน แล้วเรามีแผนการที่ดีรองรับ นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ามันอาจจะเป็นหนี้ที่ฉลาด
แต่ถ้าคำตอบคือ ไม่ หรือเอ่อไม่แน่ใจ หรือกู้มาเพื่อสนองความอยากเฉย
อันนั้นต้องเบรกไว้ก่อนเลยค่ะ ต้องทบทวนให้ดี เพราะมันมีแนวโน้มสูงมากที่จะกลายเป็นหนี้เสียในภายหลัง
ๆ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ พอพูดถึงการใช้หนี้สร้างความมั่งคั่งนี่ ภาพของมหาเศรษฐีนักธุรกิจระดับโลกลอยมาเลย
ใช่ค่ะ หลายคนน่าจะนึกถึง
เราอาจจะคิดว่า โห คนพวกนี้รวยจัง มีเงินเยอะ หรือไม่ก็โชคดีสุด
แต่เบื้องหลังจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
ๆ ครับ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จของหลายคนเลยนะครับ มีเรื่องของการใช้หนี้อย่างชาญฉลาดเข้ามาเอี่ยวอยู่เสมอ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกจำนวนไม่น้อยเลยนะ เขาไม่ได้มองว่าหนี้เป็นของน่ารังเกียจอะไรเลย
เขามองเป็นอะไรครับ
เขามองว่ามันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ทรงพลังมากอย่างหนึ่ง ถ้าใช้ให้ถูกจังหวะ ถูกวิธี
มันจะช่วยเร่งการเติบโตได้
ใช่ค่ะ มันคือการใช้คันโยกหรือ leverage ทางการเงิน เพื่อขยายผลลัพธ์ให้มันใหญ่ขึ้น เร็วขึ้นอย่างมหาศาลเลย
อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่ชัดเจนไหมครับ ดูเหมือนท่านจะเน้นเงินสด
อ่า ภาพลักษณ์อาจจะดูเป็นแบบนั้นนะคะ แต่จริง ๆ แล้วบริษัท Berkshire Hathaway ของท่านเนี่ย ก็มีการใช้ leverage ผ่านโครงสร้างหลายอย่างเหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น การใช้เงินสดสำรองหรือ float จากธุรกิจประกันภัย ซึ่งมันเปรียบเสมือนเงินกู้ที่แทบไม่มีต้นทุนดอกเบี้ยเลย
อ๋อ เอาเงินลูกค้ามาหมุนก่อน
หรือบางครั้งก็มีการกู้ยืมโดยตรงเลยค่ะ เพื่อเข้าซื้อกิจการใหญ่ ๆทำให้ขยายอาณาจักรได้เร็วกว่ารอสะสมกำไรอย่างเดียวเยอะเลย
โห ไม่เคยรู้มุมนี้เลยครับ นึกว่าท่านใช้แต่เงินสด
หรือถ้ามองไปทางสายเทคอย่างอีลอน มัสก์ล่ะคะ
โอ้โห อันนั้นน่าจะชัดเจนเรื่องเงินทุน
ใช่ค่ะ การสร้างบริษัทอย่าง Tesla หรือ SpaceX ที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลมาก ๆ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีการระดมทุน หรือการกู้ยืมจำนวนมาก
ถ้ามัวแต่รอเก็บเงินเอง
โอกาสทางธุรกิจคงหลุดลอยไปแล้วค่ะ หรืออาจจะพัฒนาเทคโนโลยีไม่ทันคู่แข่ง การใช้เงินทุนจากภายนอกอย่างมีกลยุทธ์จึงสำคัญมาก
แม้แต่เจฟเบโซสตอนตั้ง Amazon ใหม่ๆ ก็ต้องใช้เงินกู้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นโลกออนไลน์ยังใหม่มาก การกล้าใช้หนี้ที่ฉลาดในจังหวะนั้น ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Amazon ยิ่งใหญ่ได้แบบทุกวันนี้เลย
ฟังดูแล้วมันเห็นความต่างชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างวิธีคิดของคนทั่วไป กับคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก
ต่างกันยังไงคะ ในมุมมองของคุณ
ๆ คือคนส่วนใหญ่อย่างเราๆ มักจะคุ้นเคยกับการใช้หนี้เพื่อการบริโภคอะครับ ซื้อของใช้จ่ายให้มีความสุขแป๊บเดียว แต่ของพวกนั้นมันไม่ได้สร้างเงินกลับมา
ใช่ค่ะ เป็น consumption driven debt
แต่กลุ่มคนที่เขารวย หรือประสบความสำเร็จทางการเงิน เขาคิดอีกแบบ
เขาใช้หนี้เพื่อการลงทุนหรือ investment เป็นหลัก
ใช่ครับ คือเอาเงินกู้ไปทำในสิ่งที่คาดว่าจะสร้างเงินเพิ่ม หรือทำให้ทรัพย์สินมีค่ามากขึ้นในอนาคต
เช่น ขยายธุรกิจ ซื้ออสังหา ปล่อยเช่า หรือแม้แต่ลงทุนในความรู้ทักษะใหม่ ๆ ของตัวเอง
คำถามสำคัญที่คนกลุ่มนี้ถาม มันเลยไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยเท่าไหร่
แต่เป็น
ผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้ อาร์ โอ ไอ มันคุ้มกับดอกเบี้ยที่จ่ายไปหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ถ้าคำนวณแล้วผลตอบแทนมันสูงกว่าต้นทุนทางการเงินแบบเห็นๆ และมีความเสี่ยงที่ยอมรับได้
เขาก็พร้อมจะใช้ leverage เลย
ใช่ค่ะ เพราะเขามองว่ามันคือต้นทุนในการสร้างโอกาส ไม่ได้มองว่าเป็นต้นทุนแห่งความทุกข์หรือภาระ
สุดยอดเลยครับ วิธีคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจริงๆ
จริงค่ะ
งั้นการแยกแยะให้ออกว่าอันไหนหนี้ฉลาด อันไหนหนี้เสียนี่ น่าจะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มีหลักการง่ายๆ พอจะจับต้องได้ไหมครับว่า เราจะตัดสินใจยังไงดี
มีค่ะ มีหลักการที่พอจะยึดเป็นแนวทางได้ อาจจะเรียกว่าเป็นกฎทองสัก สองสาม ข้อก็ได้ค่ะ
กฎทอนข้อแรกคืออะไรครับ
ข้อแรกเลย ถามตัวเองชัดๆ ค่ะว่าหนี้ก้อนนี้จะนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้น หรือมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นในอนาคตหรือไม่
ถ้าใช่ก็มีแววดี
ใช่ค่ะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นหนี้ฉลาด เช่น กู้ซื้อเครื่องจักรใหม่ให้โรงงาน กู้เรียนต่อสาขาที่ตลาดต้องการมากๆ หรือกู้ซื้อสินทรัพย์ที่คาดว่าราคาจะขึ้น
ครับ แล้วกฎข้อต่อไปล่ะครับ
ข้อที่ สอง ต้องพิจารณาว่ากระแสเงินสดรับ หรือรายได้ที่คาดว่าจะได้จากหนี้ก้อนนี้ มันเพียงพอที่จะจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นคืนหรือไม่ และควรจะเหลือเป็นกำไรด้วย
อ๋อ ไม่ใช่แค่พอจ่ายคืน แต่ควรมีกำไรเหลือด้วย
ใช่ค่ะ ถ้ากู้มาลงทุนแล้วรายได้มันแค่พอจ่ายหนี้คืนพอดีเป๊ะ หรือขาดทุนนิดหน่อย แบบนี้ก็อาจจะยังไม่ฉลาดพอ หรือเสี่ยงเกินไป หนี้ที่ดีควรสร้างผลตอบแทนที่มากกว่าต้นทุนอย่างชัดเจน
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันตรงข้ามกับหนี้เสียเลย ที่พอเราจ่ายเงินไปปุ๊บ คุณค่ามันก็หายวับไปเลย
ใช่ค่ะ หรือลดลงฮวบฮาบ
เช่นหนี้บัตรเครดิตที่รูดซื้อของกินของใช้ หนี้ผ่อนเสื้อผ้าแฟชั่น หรือหนี้เที่ยวที่เหลือแต่รูปกับความทรงจำ
ถูกต้องค่ะ พวกนั้นไม่ได้สร้างอะไรต่อยอดกลับมาให้เราเลยในทางเศรษฐกิจ
แล้วแนวคิดเรื่องคันโยกหรือ leverage ที่เราพูดถึงกันมันเชื่อมโยงกับอะไรอีกไหมครับ
มันเชื่อมโยงกับเรื่องเวลาด้วยค่ะ
เวลา
ค่ะหนี้ที่ฉลาดเนี่ยมันเหมือนกับการที่เรายอมจ่ายดอกเบี้ย เพื่อซื้อเวลาแล้วก็ซื้อโอกาสล่วงหน้า
ซื้อเวลา
ใช่ค่ะทำให้เราสามารถเริ่มลงทุนหรือเริ่มทำธุรกิจได้ทันที ไม่ต้องรอเก็บเงินเองเป็นปีๆ ซึ่งโลกตอนนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก การรอนานๆ อาจจะหมายถึงการพลาดโอกาสสำคัญไปเลยก็ได้
จริงครับ รอจนตลาดวาย คู่แข่งเต็มไปหมดแล้ว
ตัวอย่างเรื่องหนี้เพื่อการศึกษาที่เราคุยกันไปก็ชัดนะคะ
ครับ
ถ้าเราเลือกเรียนถูกสาขา ถูกสถาบัน ตั้งใจจริง หนี้ก้อนนั้นมันคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเราเลย
คือสมองความสามารถของเรา
ใช่ค่ะ ซึ่งผลตอบแทนที่ได้กลับมาทั้งรายได้ โอกาสในงาน มันมักจะสูงกว่าเงินที่กู้ไปหลายเท่าตัวนัก
แต่แน่นอนมันก็มีความเสี่ยงอยู่ดีใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การใช้หนี้ทุกประเภทมีความเสี่ยง ไม่มีอะไรการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์แม้แต่หนี้ที่ดูเหมือนจะฉลาดมาก ๆ อย่างกู้มาทำธุรกิจ หรือซื้ออสังหาก็ตาม
ต้องอาศัยอะไรบ้างครับ ถึงจะลดความเสี่ยงลงได้
ต้องอาศัยการวางแผนที่ดีมาก ๆ การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็การประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบที่สุดค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่ แยกแยะประเภทหนี้ได้ก็จบ แต่ต้องมีกระบวนการในการสร้างและบริหารจัดการหนี้ฉลาดด้วย
ใช่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย เราอาจจะสรุปเป็น สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ในการสร้างสะพานหนี้ฉลาดของตัวเองได้นะคะ
ขั้นตอนแรกคืออะไรครับ
หนึ่ง. ตรวจสอบเป้าหมาย validate the goal ค่ะ ก่อนจะกู้ต้องตอบตัวเองให้เคลียร์ก่อนว่า เงินก้อนนี้จะเอาไปสร้างรายได้หรือมูลค่าเพิ่มอะไรได้บ้าง ผลตอบแทนที่คาดหวังคือเท่าไหร่ มันเป็นไปได้จริงแค่ไหน
ต้องชัดเจนกับเป้าหมายก่อนเลย
สอง. วางแผนกระแสเงินสดค่ะ ประเมินความสามารถในการผ่อนคืนของเราแบบตามจริงเลยนะ คำนวณว่ารายรับที่จะได้มามันพอจ่ายหนี้แต่ละเดือนไหม มีแผนสำรองเผื่อฉุกเฉินไหม ถ้าเกิดรายรับไม่เป็นไปตามคาด
ต้องมีแผนสำรองด้วยสำคัญมาก
และ สาม. ติดตามและปรับตัวค่ะ อันนี้สำคัญมาก หลังจากก่อหนี้ไปแล้ว ต้องคอยดูผลตลอด ว่าการลงทุนหรือโครงการนั้นๆ มันให้ผลตอบแทนตามที่คิดไว้หรือเปล่า
ถ้าไม่เป็นไปตามแผนล่ะครับ
ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนหรือผลลัพธ์ไม่ดี ต้องพร้อมที่จะปรับกลยุทธ์ หรือหาทางแก้ไขทันที อย่าปล่อยให้หนี้ฉลาดกลายเป็นหนี้เสีย เพราะเราไม่สนใจดูแลมันค่ะ
การทำตามขั้นตอนพวกนี้ นอกจากจะช่วยให้ใช้หนี้ได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงลงแล้ว เผลอๆยังช่วยฝึกวินัยการเงินให้เราด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ฝึกทั้งวินัย การวางแผน การตัดสินใจ สุดยอดเลย
ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดเลยครับ หนี้มันเหมือนอะไรดี
อาจจะเปรียบหนี้เหมือนค้อนในมือเราก็ได้ค่ะ
ขอน
ค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่มีพลังนะ แต่ผลจะออกมาดีหรือร้าย มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้มันยังไง
จะใช้ทุบกำแพง หรือใช้สร้างบ้าน
ใช่เลยค่ะ เราจะใช้ค้อนทุบทำลาย หรือจะใช้ตอกตะปูสร้างบ้านที่แข็งแรง หนี้ก็เหมือนกัน หนี้ที่ฉลาด คือการใช้มันเพื่อสร้างทรัพย์สิน สร้างรายได้ สร้างโอกาส ไม่ใช่แค่สนองความอยากชั่วครั้งชั่วคราว
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ คนที่เขาประสบความสำเร็จทางการเงินจริง ๆ เนี่ย เขาไม่ได้กลัวหนี้แบบหัวสุกหัวซุนนะครับ
แต่เขากลัวอะไรมากกว่าคะ
เขากลัวการมีหนี้ผิดประเภท หรือการใช้หนี้ผิดวิธีมากกว่า
อ๋อ กลัวใช้ผิด
ใช่ครับ เขารู้ว่าหนี้มันเป็นดาบสองคมได้ ต้องใช้แบบระวัง มีสติ มีกลยุทธ์ตลอด
มีคำกล่าวที่ว่า คนที่ประสบความสำเร็จน่ะ เขามักจะควบคุมหนี้
ในขณะที่คนทั่วไป
มักจะถูกหนี้ควบคุมค่ะ
โห ชัดเลย
จุดต่างมันอยู่ตรงนี้เองค่ะ คือการมีสติรู้เท่าทัน แล้วก็ใช้หนี้เป็นเครื่องมือเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายระยะยาว ไม่ใช่ตกเป็นทาสของมัน
ดังนั้นนะครับ หากตอนนี้ใครกำลังรู้สึกว่าหนี้เป็นเหมือนกำแพงที่ขวางทางเราอยู่ ลองค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองดูไหมครับ
ลองสำรวจดูเนาะ
ลองสำรวจดูว่ามีหนี้ประเภทไหนบ้าง ที่อาจจะทำหน้าที่เป็นสะพาน ช่วยให้เราข้ามไปสู่ฝั่งของโอกาสและความสำเร็จได้เร็วขึ้น
และเมื่อเราเข้าใจหลักการของหนี้ที่ฉลาดอย่างถ่องแท้แล้วนะคะ ความกลัวมันจะค่อยๆ ลดลงไปเอง
แล้วจะถูกแทนที่ด้วยอะไรครับ
ด้วยความเข้าใจ ความมั่นใจในการใช้เครื่องมือทางการเงินชิ้นนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่เราต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ คำถามอะไรคะ
ในชีวิตของเราตอนนี้มีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่การใช้หนี้ที่ฉลาดอย่างถูกวิธี และรอบคอบอาจจะช่วยปลดล็อก หรือพาเราไปถึงจุดหมายนั้น ได้เร็วกว่าการเดินทางแบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคย
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลยนะครับ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน
แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ
แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ